ลูกหลานคณะทาญาติโยมนะพวกเราอยู่ณสถานที่ใด เป็นคนดี คิดดีทำดีพูดดีอย่างหลวงพ่อนะยกตัวอย่างหลวงพ่อนะหลวงพ่อบวชตั้งแต่เป็นสมณเณรนะลูกหลานนะเป็นเณรน้อยหลวงปู่ล่าหลวงปู่ล่าท่านสอนยังไงท่านสอนเรื่องกิริยามารยาทการพูดการจากับครูบาอาจารย์การพูดกับคนเฒ่าคนแก่การพูดกับหมู่เดียวกันแล้วก็การปฏิบัติควรอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างไรเวลาเดินผ่านครูบาอาจารย์ถ้าเป็นครูบาอาจารย์พระเถระท่านให้คานไปค่อยๆคานไปถ้าเดินไปธรรมดาก็ให้ก้มหัวลงแสดงความเคารพก้มหัวไม่ใช่ดื่นเทเลอทลาไปให้ก้มหัวลงค่อมตัวลงแสดงความเคารพคารวะ ในชุมชนและในสังคมหลวงปู่ล่าท่านสอนเณรน้อยหมดเณรอินนะเวลาเอาน้ำไปให้แขกให้คนก็ตามเวลาให้ไปให้แขกให้คนนั่งเฮ็ดข้อเยาะเหมือนกับ ทอดสายบัวลักษณะอย่างนั้นแหละเวลาเอาน้ำไปเสิร์ฟให้แขกคนที่มาเขามาเขามากราบครูบาอาจารย์ไม่ใช่ยืนโค้งโยงหลังโกงแล้วเอาให้เขาไม่ใช่ นั่งแบบทอดสายบัว แสดงความเคารพคารวะ ในปฏิสันถานคารวะตาเนี่ยหลวงปู่ลาท่านสอนนะแต่ถ้าว่าให้ครูบาอาจารย์ต้องคุกเข่าต้องคุกเข่าวางถ้าให้พ่อให้แม่ตนเองต้องคุกเข่าต้องคุกเข่าให้นะให้พ่อให้แม่นะ อย่าไปยืนให้นะอย่าไปโก่งโค้งให้นะต้องคุกเข่ามอบให้ วางให้พ่อให้แม่หลวงปู่ลาท่านสอนขนาดนั้นนะสอนเณรอินนะลูกหลานนะเรื่องกิริยามารยาทและการพูดกับครูบาอาจารย์พระเถระผู้ใหญ่ที่มาต้องประนมมือทุกครั้งประนมมือกราบ ทุกครั้งถ้ากราบก็เหมือนกันแต่จะกราบแบบปลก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 ไม่ได้ต้องกราบด้วยความเคารพคารวะตั้งใจกราบเวลาอยู่กับหมู่กับเพื่อนก็เหมือนกันแล้วก็การอยู่การฉัน กิริยามารยาทในการฉันและก็การนั่งก็เหมือนกันการนั่งอย่าไปนั่งด้วยความไม่เคารพนั่งสะเบิบนั่งทวาบนั่งชันเข่านั่งประเภทไหนไม่ให้ความเคารพการนั่งต่อสาธารณชนนั่งแบบไหนต่อครูบาอาจารย์นั่งแบบไหนแต่โดยมากท่านให้นั่งพับเพียบเวลานั่งพับเพียบก็เหมือนกันเวลานั่งพับเพียบอยู่กับครูบาอาจารย์ อย่าไปไปขาอย่าไปไปไปเท้าไปหาครูบาอาจารย์ ถ้านั่งใกล้ๆครูบาอาจารย์ต้องเอาเท้าไปไปทางอื่น สมมติว่าครูบาอาจารย์นั่งอยู่ทางขวาเราต้องหันเท้าของเราไปทางซ้ายอย่าไปหันเท้าไปหาท่าน เหล่านี้เป็นต้นอันนี้ท่านสอนหมดนะหลวงปู่ล่าท่านสอนนะ สอนเณรอิน แต่ในเรื่องพระวินัยท่านก็บอกว่าเนี่ยนะการอยู่การฉันกิริยามารยาท ในพระวินัยให้ดูเสขียวัตรวัดที่สามเณรจะต้องศึกษา เรียกว่าเสขียวัตร เราจะไม่ฉันดังจับจับเราจะไม่ฉันดังสูดสูดเราจะไม่ฉันเลียมือ เราจะไม่ฉันเลียริมฝีปาก เราจะไม่ฉันกัดคำข้าวเราจะไม่ทำกระพุ้งแก้มให้ตุย เราจะไม่โยนคำข้าวเข้าปากเมื่อคำข้าวเมื่อข้าวอยู่ในปากเราจะไม่พูดนะหลวงปู่ล่าบังคับ <laughs> ใช้วินัย ท่านบังคับใช้วินัยสอนวินัยให้กับเณรอิน นี่แหละอันนี้หลวงพ่อได้รับความรู้ความรอบคอบจากองค์หลวงปู่ล่าอย่างที่หลวงพ่อพูด เวลาท่านแสดงธรรมและท่านพูดท่านนั่งอยู่เราก็ต้องนั่งด้วยความเคารพต่อหน้าท่านเวลาเดินบิณฑบาตหรือเดิน ไปอาบน้ำลงอาบน้ำตีนเขาใช่ไหมเวลาเราเดินมันก็เดินตามหลังท่านเวลาท่านพูดพูดพูดอยู่เลย เราจะแซงท่านไปเอ้ย ดึงแขนกลับคืนมาต้องตามหลังต้องฟัง เดินตามหลังฟัง เพราะวินัยวินัยของพระพุทธเจ้าท่านว่า เราจะไม่แสดงธรรมแก่คนไม่เป็นไข้ผู้เดินไปข้างหน้าเราจะพูดอะไรให้ฟังต้องผู้ฟังต้องอยู่ข้างหลังถ้าหากว่าผู้เดินไปข้างหน้าเราไปพูดให้ผู้เดินข้างหน้าเขาเดินไปข้างหน้าแต่ก็ยังพูดอยู่ปรับอาบัติทุกกฎแก่ผู้พูดนะ เพราะนั้นเวลาเราจะพูดต้องเดินตามหลังเรา <laughs> เณรอินก็ต้องเดินตามหลัง เออต้องฟังไม่อยากฟังอะไรก็ต้องฟัง เออบางทีก็เณรอินก็หงุดหงิดหงุดหงิดเหมือนกันนั่นแหละเออเพราะว่าพูดแต่คำเก่าวะแต่ก็มีชั้นเชิงอยู่นะถึงจะพูดคำเก่าก็มีชั้นเชิงเล่ห์เหลี่ยม แฝงอยู่ในนั้นแหละพูดคำนี้ให้คำแนวความคิดหนึ่งพูดข่าวนี้ให้ความคิดหนึ่งพอต่อมาแต่พอมาเรามาเป็นหัวหน้าเท่านั้นเองแต่เนี่ยโอ้ยกมือท่วมหัวอะไรแต่เนี่ยเออใช่ท่านให้ความรู้กับเราเนี่ยมากมายสอนความรอบคอบ สอนความเป็นระบบสอนความเป็นระเบียบนะอันนี้ก็คือหลวงปู่ลา แต่มาอยู่กับหลวงปู่จามที่เป็นหลวงอาเนี่ยนะ อันนี้ท่านสอนท่านเรื่องอดีตบ้างเรื่อง อดีตในปัจจุบันบ้างสอน การกล่าวโต้วาทะบ้างการแนะนำคล้ายๆว่าการพูดกับคนต้องพูดยังไงการที่จะให้ความคิดเห็นความคิดเห็นอย่างไรอย่างที่ท่านเคยพูดว่านักวิทยาศาสตร์มาโต้วาทะกับท่านท่านว่า น้ำมันมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรหลวงปู่จามว่าธรรมชาติ <laughs> ธรรมชาติของโลกมันเป็นอยู่อย่างนี้นะ อย่าไปหาคิดถ้าคิดเอาสมองแตกทั้งนั้น ไม่ใช่ท่านเพราะว่าใบไม้เนี่ยมันทับถมพอมันทับถมขึ้นมาแล้วกัน มันอัดลงไปข้างล่างมันก็เป็นน้ำมันนะหลายหลายปีต่อหลายเดือนไม่ใช่หรอกที่อาตมาอยู่วัดป่ามาเนี่ยนะ เวลาปัดกวาดไปใบไม้อยู่ข้างขอบเอ่อที่เราปัดกวาดไปนั่น เห็นแต่ปลวกกินทุกปีไม่เห็นว่ามันจะทับถมลงไปในแผ่นดินมา ปีไหนกับปีเก่ามีแต่ปวกกินหมดไม่เห็นมันลงไปในแผ่นดินได้ มันไม่ใช่หรอกธรรมชาติ ธรรมชาติของโลก เห็นไหมที่ภูเขานะทำไมมีน้ำนะ ภูเขาทำไมมีน้ำสรุปแล้วก็คือ โลกนี้เหมือนกับร่างกายของเรานั่นแหละหลวงปู่จามว่านะ โลกนี้เหมือนกับร่างกายของมนุษย์นั่นนะ แต่ศีรษะทำไมเรายืนอยู่ทำไมมีเลือดเลือดทำไมมันขึ้นไปบนศีรษะได้ อันนี้ก็เหมือนกันนะภูเขามันสูงมันทำไมมีน้ำนะแต่บางแห่งเจาะลงไปตีคนทำไมจึงขม ในกระเพาะปัสสาวะทำไมมีน้ำ หน้าท้องทำไมทำไมมีมัน ทำไมมีมันอันนี้ก็เหมือนกันนะโลกตรงหนึ่งก็มีน้ำมันตรงหนึ่งก็มีต้นหนึ่งตรงหนึ่งก็มีต้นหนึ่งมีแร่แต่ละแร่แต่ละธาตุ มันธรรมชาติของโลกมันเป็นอยู่อย่างนี้เราจะไปหาคิด มันมีไม่มีที่สิ้นสุดหรอก เหมือนกับเจ้าคุณอุบาลีพูดนั่นแหละเขาว่าถกเถียงกันศูนย์กลางโลกอยู่ที่ไหน ถกเถียงกันศูนย์กลางโลกผมรู้ศูนย์กลางโลกนะนะ เถียงกันสามคนว่างั้นเถอะ ผมรู้ศูนย์กลางโลกอยู่ที่ไหนรู้อยู่ที่ไหน บอกได้สิอยู่ประเทศไหนศูนย์กลางโลกมามาตามลำตามหลังผมมาลงไปก็ตอกหลักเท่านั้นนะตอกปักปักปักนี่แหละศูนย์กลางโลก ไปให้ท่านเดินไปทางทิศตะวันออก องค์หนึ่งเดินไปทางทิศตะวันตก เออแล้วมาเจอกันที่ไหนก็ยังค่อยว่ากันนะเนี่ยนะผมบอกถ้าไม่เชื่อผมก็อยู่ตรงนี้แหละศูนย์กลางโลกนะ หลวงปู่จามพูดเจ้าคุณอุบาลีพูดนะเออใครจะไปรู้จักศูนย์กลางมันอยู่ที่ไหนมันโลกกว้างต่อกว้าง ต่างคนต่างเดาไปอย่างนั้นนี่แหละอันนี้คือเรามาอยู่กับหลวงปู่จามนะท่านให้แนวความคิดมากมากมากมายหลายๆอย่าง ให้ให้กับครูบาอินทร์เป็นครูบาแล้วนะทีนี้นะ แต่ไม่อยู่กับหลวงตามหาบัวนะอยู่ตรงตามหาบัวเนี่ยท่านให้แนวความคิดทั้งโลกทั้งคดีโลกทั้งคดีธรรม ทั้งศีลทั้งสมาธิทั้งปัญญากิริยามารยาทแต่ก็ไม่ไม่ละเอียดเหมือนสมัยอยู่กับหลวงปู่ล่าที่เป็นเณรเราเอาเอาสิ่งเหล่านั้นมาใช้แล้วเอา กิริยามารยาทที่หลวงปู่ล่าสอนเอามาใช้ละเพราะนั้น มาอยู่กับหลวงตามหาบัวท่านสอนอีกเรื่องกิเลสราคะโทสะโมหะศีลสมาธิปัญญา สมถะและวิปัสสนา ท่านสอนจุดนี้อย่างมากนี่แหละอันนี้ก็เล่าเล่าเก่าๆให้ลูกหลานฟังที่หลวงพ่อได้ศึกษากับครูบาอาจารย์มา ท่านแนะนำสั่งสอนอย่างไรแต่ละท่านแต่ละองค์ได้ความรู้ความฉลาดมาอย่างไรอย่างคุณแม่ชีแก้วท่านก่อนท่านสอน <laughs> ท่านบอก เป็นคำคม หลวงพ่อโอ้ไม่อยากจะแก่คุณแม่ อยากไม่จะแก่ก็ตายตายก่อนซะ ถ้าตายแล้วไม่แก่หรอก ถ้าไม่ตายเลยยังไงก็มันต้องแก่ จนถึงจุดจบของมันนั่นแหละ โลกนี้มันโลกหาได้คุณแม่ชีแก้วโลกหาได้ จะหาดีก็ได้หาชั่วก็ได้หานรกใส่ตนเองก็ได้หาสวรรค์หาความชั่วตนเองหาดีใส่ตนเองก็ได้ หามรรคหาผลใส่ตนเองหามรรคผลนิพพานใส่ตนเองก็ได้ หาทุกข์ใส่ตนเองก็ได้หาขี้เกียจขี้ค้านใส่ตนเองก็ได้หาความขยันใส่ตนเองก็ได้หาสมาธิใส่ตนเองหาปัญญาใส่ตนเองก็ได้ มันหาได้โลกเนี่ย สิ่งที่มันไม่ดีหาได้ทั้งนั้น สิ่งที่ดีก็หาได้ทั้งนั้น เราจะหาอะไร เราเกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนาได้พบพระพุทธเจ้าได้พบพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ควรจะเลือกหาสิ่งที่ดี อันไหนมันดีเข้าใจไหมมันดีให้ศึกษา ให้ฟังให้ศึกษาให้เข้าใจแล้วก็นำสิ่งที่ดีนั่นน่ะ นำมาประพฤติปฏิบัติ เราเกิดมาทั้งทีชีวิต สิ่งที่มันดีรู้ไหมถ้ามันดีคิดดีทำดีพูดดีรู้ไหม ไม่ใช่ว่าสิ่งที่มันเลวๆชั่วๆนะ มาพูด เรื่องไม่เป็นเรื่อง ให้เป็นเรื่องขึ้นมานะ อันนั้นนะสิ่งที่มันอย่าไปหาอย่าไปทำ เปล่าประโยชน์ เอาสิ่งที่ดีเข้ามาให้เกิดประโยชน์คุณแม่ชีแก้วท่านบอกว่าทำไมโลกใบนี้มันจึงทุกข์อย่างนี้เป็นอย่างนี้ขึ้นมามันมีหลายอย่างเหลือเกินไม่น่าคนหนึ่งทุกข์คนยากคนลากลำบากมากมายมหาศาลคุณแม่เกิดมาในโลกนี้มันทำไมไม่เสมอกัน คุณแม่บอกตัวหังเกิด <laughs> เกิดขึ้นมาก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ เพราะนั้นอย่าเกิดนะจะทำยังไงจึงไม่ให้เกิด บำเพ็ญ ร่างศีลสมาธิปัญญาน่ะนะอย่าเกิดอย่าให้เกิด ถ้าไม่เกิดขึ้นมาแล้วนะ หมดหมดเรื่อง ถ้าไม่เกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละถ้าเกิดมากี่ภพกี่ชาติก็ต้องเป็นอย่างนี้ถ้าเราไม่ตายง่ายก็ต้องเห็นแปลกๆสิ่งแต่แปลกแตกต่างไปกว่านี้อีกมากมายเพราะเรายังไม่ตายง่ายแล้วต้องเห็นสิ่งแปลกๆที่ยังไม่เคยเห็นก็จะต้องเห็นสิ่งที่ไม่รู้ก็จะได้รู้สิ่งที่ไม่เคยได้ยินก็ได้ยินเพราะอะไรเพราะเราเกิดมาแล้ว ไม่ใช่แต่ชาตินี้นะชาติต่อไปถ้าเกิดมาก็ต้องเป็นอีกนี่แหละตัวหังเกิดคุณแม่แก้วว่านะ มันเกิดมันพบมันได้ทั้งดีมันได้ทั้งเลวนะลูกหลานนะเราเกิดมาแล้วนะ <laughs> สิ่งพอใจก็มีสิ่งไม่พอใจก็มี แต่สรุปแล้วสิ่งไม่พอใจนะมากกว่าทำไมล่ะหลวงพ่อสิ่งที่พอใจมากกว่าเพราะใจจะขาดนะ ช่วงใจจะขาดนะช่วงนั้นแหละไม่พอใจอย่างมากเลยเอาเงินคำทรัพย์สมบัติเอาอะไรยศถาบรรดาศักดิ์ให้ขนาดไหนก็ไม่เอาทั้งนั้นเลยใจจะขาด <laughs> เออนี่แหละ จุดนั้นไอ้ที่ว่า ทุกข์มากที่ไม่พอใจอย่างมากให้ลูกหลานคิดดูที่ที่หลวงพ่อพูดให้ฟัง เดี๋ยวไปจากครูบาอาจารย์แต่ละองค์เลย ไปอย่างหลวงตาบัวหลวงหลวงตาบัวหลวงแสงนะ ท่านว่าไปที่ไหนล่ะท่านจะไปที่ไหนล่ะโอ้ก็ผมจะไป ชมไปหาครูบาอาจารย์ไปหลายๆวัดซะก่อนครับเเพื่อมั่นใจองค์ไหนแล้วผมจะศึกษาผมจะอยู่กับครูบาอาจารย์องค์นั้นครับอย่าไปหาที่อื่นนะ หาครูบาอาจารย์นะ มันไม่เจอหรอกหาใจของตัวเองนั่นนะดูที่ใจของตัวเองนั่นนะนั่นแหละมันจะจบ ถ้าหาที่อื่นมันไม่จบไม่สิ้นหรอกหาที่ใจเนี่ยมันคิดเรื่องอะไรแต่ละวี่แต่ละวันนะมันปรุงฟุ้งเรื่องอะไร นั่นแหละดูจุดนั้นนะที่มันจะจบได้นะ อันนี้ก็เล่าเล่าเก่าๆให้ลูกหลานฟัง แนวความคิดของครูบาอาจารย์ที่หลวงพ่อได้ประสบการณ์ที่ได้ฟังมา ก็นำมาเล่ามากล่าวให้ พระเณรลูกหลานได้ฟังได้ศึกษานะ